วันนี้นะคะแม่ฟ่อนมีหนังสือนิทานที่เป็นการจำลองการอยู่ร่วมกันอย่างสนุก อบอุ่นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้มากับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ กบ 10 ตัวจำศีลของสำนักพิมพ์ Amarin Kids นะคะ เรื่องคุณ Hisako Madokoro ภาพคุณ Michiko Nakawaki ค่ะ แปลโดยพี่น้ำ <laughs> โอเค มา เริ่มกันเลย วันนี้ที่บึงน้ำเต้ามีสายลมเย็นเฉียบพัดผ่านฟิวอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเหล่ากบเพื่อนรักทั้ง10ตัวไม่ได้สนใจเรื่องฤดูหนาวเลย พวกเขายังเล่นสนุกแบบกบกบกันอยู่ฮัทใช่โอ้โอใครจามกันนะ ใครจามคะเห็นไหม ลูกก็จะชี้ตึงตัวนี้จาม เราชวนลูกเล่นไปได้นะ อุ้ยนี่ค่ะเล่มนี้คือแบบผ่านศึกสงครามมาเยอะ <laughs> ก็ เป็นเล่มที่ลูกชอบแล้วก็เปิดแรงไปหน่อย อันนี้ฟ่อนยังไม่ได้ติดสกอตเทป พวกเธอน่ะ รีบเตรียมตัวจำศีลในฤดูหนาวกันหน่อยก็ดีนะ คุณตาโดโจบอก คนนี้นะ คุณตาโดโจ บอกเหล่ากบ เพราะอดเป็นห่วงไม่ได้ เอ๊ะ ออมสินฤดูหนาวคืออะไรเหรอครับคุณตา ไม่ใช่ออมสินจำศีลต่างหากล่ะ พวกเธอเพิ่งเกิดเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา ก็เลยยังไม่รู้ว่าในฤดูหนาวน่ะ พวกกบจะต้องใช้ชีวิตช้าๆ นอนนิ่งๆ อยู่ที่ใต้ดิน แบบนี้เรียกว่าจำศีล เป็นอย่างที่คุณตาบอกจริงด้วย ทั้งตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆกำลังเตรียมตัวจำศีลในฤดูหนาวกันทั้งนั้น จริงด้วยดูยุ่งมากเลย แต่ว่าถ้าต้องนอนอยู่นิ่งๆ เราจะเล่นสนุกไม่ได้เลยจนกว่าจะถึงฤดูใบไม้ผลิสินะ โอ้อบ แบบนั้นก็คงน่าเบื่อแย่ พวกกบรักสนุกอยู่นะ ถึงจะเป็นฤดูหนาวแต่ฉันก็อยากเล่นโดยไม่ต้องนอนนะ อย่างนั้นพวกเราก็มาอยู่ด้วยกันสิ จริงด้วย เรามาสร้างบ้านสำหรับจำศีลในฤดูหนาวแบบสนุกๆไว้ใต้ดินกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีจริงๆ ด้วยเหตุนี้เองเหล่ากบจึงปรึกษากันและวาดแผนผังบ้านสำหรับจำศีลขึ้นมา ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีเตียงหรอก แต่เอาเถอะเผื่อไว้ก็ดี นี่เขาร่างภาพแล้ว นี่ประตูนะ เดินลงบันไดมาเจอบ่อน้ำห้องครัว มีที่ทำอาหารเล็กน้อย โอ้ กระดานลื่นลงมา มีเตียงนอน มีเตาผิง มีชิงช้า มีบาร์โหน นี่ มีห้องเก็บเสบียงด้วย เรื่องราวของภาพอะค่ะ ฟ่อนชอบเล่าให้ลูกฟัง มันเป็นการสอนลูกอ่านภาพด้วย แล้วก็เป็นการสอนให้เขาแบบ พิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเขาให้ละเอียดยิ่งขึ้น หุยเล่หุยมาสร้างบ้านกันเถอะเรามาสร้างบ้านสำหรับจำศีลในฤดูหนาวกันเถอะอบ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 ไม่มีปัญหาฤดูหนาวมาหรือไม่มีปัญหา อบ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 ต้องดีแน่ๆแม้จะเป็นฤดูหนาวแต่ไม่ต้องนอนต้องดีแน่ๆอบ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 พวกเราสดใสถึงจะเป็นฤดูหนาวพวกเราก็สดใส เขาเตรียมการไปเรื่อยๆจนทุกคนจำศีล และบ้านเขา สนุกสนานจริงๆเลยแล้วก็จะมีคอนฟ lict นะคะที่แบบ มีลมหนาวเข้ามา แล้วก็มีตัวหนึ่งไปซ่อม ปรากฏว่าซ่อมคนเดียวไม่ไหวพอเจออากาศหนาวก็ง่วง อะจุย แข็งไปเลยแล้วเพื่อนๆก็ช่วยเหลือกัน ดูแลกัน และด้วยความเป็นธรรมชาติเนาะพอฤดูหนาวยังไงกบก็จะต้องจำศีลสุดท้ายเขาก็นอนด้วยกัน ทั้ง10ตัวน่ารักเป็นเรื่องอบอุ่นอบอุ่นที่ มีความสุขแล้วก็ดูสิ ในฝันก็ยังฝันว่าเล่นด้วยกัน10ตัว <laughs> เรื่องนี้น่ารักค่ะแม่ฟ่อนว่าเป็นการสอนมิตรภาพแล้วก็ สอนเรื่องการเตรียมการแล้วก็ยังแอบเนียนๆเรื่องแบบสิ่งต่างๆรอบตัว เราสามารถขยายต่อการคุยกับลูกหรือสอนลูกเรื่องธรรมชาติเรื่องกบจำศีลได้ว่ามันจำศีลกลไกมันเป็นยังไงในประเทศไทยมีหรือไม่มีในประเทศอะไรมีขยายต่อได้มากมายไม่รู้จบ แค่จากนิทานเล่มเดียว ลองเอานิทานเล่มนี้กบ10ตัวจำศีลอ่านให้ลูกๆฟังกันดูนะคะ